โอ้ยพวกเจ้าเว้ยซื้อมากะคนเข้ารถอีกอ่ะที่มันหลายหลายแนวเมดสามพันบาทพวกเจ้าเอ้ยสามพันบาทสามพันบาท <laughs> มือต้องไปซื้ออาทิตย์สามล้อต่ออื้อซื้อของกินไปนะกินนะกินท้ายพวกเจ้าเบิ้งนี่แหละอืมนี่มีเมื่อทุกแนวเนาะโอ้คุณนะเต็มรถเลยพวกเจ้าเห็นบ่เต็มรถเลยคุณมาเฮือนแล้วบาทนี่เออของกินนี่ได้ของกิน เต็มเพียบ อันนี้ก็พื้นท้องปรากฏเนาะโอ้นมอืมโอ้นี่ไอศครีมกีตาร์ได้นี่โอ้ยไอศครีมลูกลานสาว นี่โอ้ยออร์แกนิกพอนะพอนะว้าวเถอะอันนี้มันอย่างไม่ได้ของกินอ่าฝรั่งเบิดนี่นะเนกาโบมิกาลีนาเฟตตูชินีอัลเฟรโดโอ้พูดภาษาฝรั่งเยอะแยะฉะฉานเหลือเกินครับแม่เธอนี่ก็ได้โรฮานีโอ้ Canadian อืม Canadian Hickory Smoke Ham โอ้ยมีหลายแนวของกินเนาะโอ้เอาให้หมู่เพื่อนเบิ่งนำกันมันแม่นพี่สั่งเอออันนี้ก็ Home Style Beef Roast Beef uh, Pot Roast มีแต่อาหารอเมริกาพวกเจ้าเอ้ยเอามาให้พี่น้องฟองปลายเบิ่งนำกันเนาะ <coughs> สปาเกตตี้อืมเด้อันนี้น้ำมันพืช อันนี้เมยองเนสเมยองเนสอันนี้มัสตาร์ดเอาใส่ฮอทดอกพวกเจ้า อันนี้ของกินคนจ้อยอันนี้อืมทวิง Twinkies กินกับกาแฟตอนเช้าพวกเจ้าเอ้ยแซ่บมียังไงบ่นี่หมดแล้ววะโอ้นี่เนี่ยพิซซ่านี่ อันนี้มีอันน่ะ Party Pizza Pack สี่แพ็คเนาะโอ้อันนี้เป๊ปซี่ว่าซะเลย Mountain Dew Mountain Dew มาความเมืองไทยคือบ่เห็นเว้ย Mountain Dew นี่เนาะเห็นบ่พวกเจ้าถ้าเห็นเรามามาถ่ายให้ลงเลยนะ Mountain Dew นี่นะน้ำมันนี่นะคือคือบ่เห็นวะโอเคก็จะเอาตัวนี้ไปไว้บอนค่อยกินกาแฟ อ่ะหมักแตงโอ้ยหมักแตงบ่นี่เด้หมักแตงตำใส่ว่าสิไปอันน่ะซื้อตีนไก่ได้แต่ไตไก่ เข้าไปเบิดตีนไก่โอ้ยเห็นบ่ส้มค่อยพวกเจ้าบ่แม่นส้มค่อยส้มหมูค่อยเฮ็ดส้มค่อยเฮ็ดส้มแล้วค่อยยังมันมันยังไม่ได้เป็นปานใด
ดมมึงดูมัน
อันนี้เนี่ยแพงเติบเลยพวกเจ้าเอ้ยสี่ดอลอ่าสี่สามสิบสองร้อยสาบาท มีเท่าไหร่มีหกเปียงอ้าของกินไฮโซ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 อ่า butter croissant อ่ะเมื่อละแล้วมาเจอกันใหม่พวกเจ้าอ่าสบายดีพี่น้อง Happy Sunday อ่าวันอาทิตย์ของพวกเจ้าเลยเนาะโอเคเอาแล้วเจอกันฮักแพงกันสบายดีชีวิตการเป็นอยู่ อยู่เมืองอเมริกากันนะนี่แหละอืมคือกันนั่นแหละคือรอดบ้านเด้อืม